ความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในรองเท้าผ้าใบ
ครับวันนี้ก็รู้สึก ประทับใจครับแล้วก็ดีใจครับวันนี้ได้มามามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับ Aerosoft Fly ของโอก็เป็นเป็นรองเท้าที่เบาๆแล้วก็ใส่สบายครับอย่างโอเองได้ได้ใส่ลองใส่ทุกวันก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็มีหลายสไตล์ให้เลือกทั้งแบบสปอร์ตด้วยแบบแบบเป็นทางการก็มีด้วยอะไรเงี้ยครับ
เวลาเราไปทำงานได้ใส่รองเท้า เบาๆเราจะรู้สึก
ใช่ครับเพราะว่าโอว่ารองเท้านี่เป็นสิ่งสำคัญครับบางทีเวลาเราใส่ไปทำงานหรือว่าเราในชีวิตประจำวันเราต้องการรองเท้าที่เราใส่แล้วสบายครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามันคับมันแน่นไปมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราปวดเท้าได้แล้วบางทีมันจะส่งผลมาถึงที่อื่นด้วยครับเพราะฉะนั้นการเลือกรองเท้าสำหรับโอสำคัญมากครับก็อย่าง Aerosoft Fly นี่ก็เบาครับแล้วก็สบายอย่างที่โอได้ลอง
สำหรับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเราที่ให้เหมาะกับรองเท้าผ้าใบของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่าจริงๆรองเท้าผ้าใบเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบครับอย่างที่ของ Aerosoft Fly ก็จะมีหลายสไตล์อย่างที่เขาบอกมีทั้งสปอร์ตด้วยแล้วก็แบบทางการก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับแบบวันชิลๆ cool ๆก็มี
และสิ่งที่โอ้แบบชอบใส่มากที่สุดคืออะไร
อ่าอย่างที่โอชอบนะครับก็จะเป็นเป็นแนวเป็น boat shoe ก็มีฮะที่สีดำสีแดงน้ำเงินก็ผมรู้สึกว่ามันใส่ได้บ่อยอะครับแล้วก็ได้ได้หลายโอกาสแล้วก็บางทีถ้าออกไปงานสำคัญสำคัญก็ใส่ได้แล้วแต่ก็ยังมีความเบาแล้วก็สบายอยู่
อยากให้ฝากถึงรองเท้าผ้าใบใหม่ๆสำหรับวัยรุ่นที่เดินใจ
ครับก็ยังไงก็ฝากถึงวัยรุ่นครับการเลือกรองเท้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากให้เลือกรองเท้าที่
จอยมันยังมีปัญหา
ความสบายแล้วก็ความยืดหยุ่นบางทีมันช่วยในในการเดินบางทีเราเดินเยอะครับวันหนึ่งก็มันจะช่วยให้เรา แบบลดความปวดเมื่อยได้ด้วยครับ
โอเคครับ
ละครกระแสจิ้นมาแล้วเป็นไงบ้างโอ้
ครับ ครับแล้วกระแสจิ้นเข้ามาครับคนก็พูดถึงเมฆเยอะครับก็บอกว่าเออโอเป็นเมฆให้ดูหน่อยโอก็เครียดครับผมก็ยังไงดีแต่ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆละครเขาชอบแล้วก็ดูดูแล้วก็ชอบคู่โอกับมิ้นอะไรเงี้ยครับ
ว่าโอ้เล่นเป็นเมฆนี่ใส่ซื่อมาก
ครับพี่ก็ผมว่า อ่านอ่านบทมาผมคิดว่าตัวเมฆก็คือรอมาหลายชาติฮะแล้วกว่าจะมาเจอคุณแก้วอะไรเงี้ยผมว่าก็ด้วยความใส่ซื่อก็เมฆก็เป็นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วย
หลายคนชื่นชมบทบาทว่าเราเล่นได้ทุกบทบาทเลยไม่ว่าจะเป็นคนบ้าหรืออะไรยังไง
ครับพี่ ครับพี่ก็ผมก็ต้องขอบคุณด้วยครับผมก็พยายามทำงานตรงนี้ต่อไปครับแล้วก็ถ้ามีบทดีๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องขอบคุณพี่ชูด้วยครับที่เป็นผู้กำกับที่น่ารักมากๆแล้วก็คอยแนะนำโอสอนโอหลายอย่างแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานครับที่ที่ได้ทำละครดีๆมาให้เราได้เล่นครับพี่
มีบทไหนที่โออยากจะเล่นไหมล่ะ
ผมเล่นได้ทุกบทเลยครับพี่เขาจ้างผมก็เล่นหมดนะครับพี่ครับ
เออไอซ์ดูอะไรอย่างงี้ก็ได้
กระ
ก็ได้หมดอะครับแต่ว่าบางทีผมว่าบางทีบทมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่ผมว่ามันก็อาจจะมี detail ที่ต่างกันวิธีคิดหรือว่าตัวละครก็อาจจะได้เพราะบางที เป็นหนังวัยรุ่นเหมือนกันหรือว่าเป็นเป็นละครที่เป็นคนเอาแก่ใจแต่มันก็มีเอาแก่ใจหลายรูปแบบไหมโอ้ก็โอ้ก็อยากลองเล่นไปเรื่อยๆ
กระแสจิ้นกับแฟนครับไอ้กระแสจิ้นกับมิ้นท์มาแฟนคลับว่าไงบ้างครับ
แฟนคลับก็ชอบครับแฟนคลับน้องมิ้นก็ชอบอะไรเงี้ยเขาก็โพสต์อยู่ประจำอย่างวันนี้ก็จะฉายเป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ
เห็นว่ามีการแบบว่ามีคนติดต่อให้ออกงานคู่กัน เยอะอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็แน่นอยู่เพราะว่าก็ถ่ายถ่ายหนังอยู่ด้วยครับ
อืมจะมีโอกาสได้เห็นแบบว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ออกงานอีเวนต์คู่กันไหมครับ
มีโอกาสแน่นอนครับไม่ไม่พลาดครับ
ถ่ายแบบอะไรอย่างงี้
ครับ
ถ่ายแบบคู่กัน
ถ่ายแบบคู่ครับก็ผมก็ยังยังไม่ยังไม่เห็นคิวครับแต่ถ้ามีมีโอกาสก็ถ่ายแน่นอนครับ
มันเยอะขนาดไหนอะครับที่เขาติดต่อมาให้เราออกงาน
ตอนนี้โทรศัพท์ผู้จัดการผมสายไหม้แล้วฮะตอนนี้หูดำไปข้าง ไม่ถึงขนาดนั้นไงก็ก็ประมาณนึงครับก็ก็เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าเราก็เราก็มีงานต่อเนื่องครับพี่
อืม
แต่แล้วเรื่องหนังล่ะคะตอนนี้เห็นว่าถ่าย
เรื่องเออเห็นเหมือนบอกว่าถ่ายหนังอยู่
ตอนนี้ถ่ายหนังอยู่ครับเรื่อง Take Me Home ครับกับพี่โขมครับ
อืม เออ
ที่บอกว่าพูดได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับชื่อภาษาอังกฤษแต่ชื่อภาษาไทยยังไม่แน่นอนครับก็ Take Me Home ไปก่อนนะพี่
อืม เป็น Take Me อืม เป็นแนวไหนยังไง
ประกบกับใครยังไงเล่น
ก็เป็นแนวเป็นแนว
แหนว
เป็นแนว
<laughs> เป็นแหนว
เป็นแนวผีสยองครับพี่ครับ
เออสไตล์พี่ก้อง ก้องเกียรติเนาะ
ใช่ครับก็จะน่ากลัว
เล่นเล่นกับใครบ้าง
เล่นกับน้องวิวครับไม่ใช่น้องครับเพื่อนครับวิวครับ
วิว อ๋อ
เราเราเล่นเป็นบทบาทเป็นยังไงครับ
บทบาทในเรื่องก็ค่อนข้างจะเป็นเป็นคนที่ความจำเสื่อมครับในเรื่องใช่
อืม
ที่บอกว่าเล่นยากใช่ไหมคะ
เออ
ใช่พี่อันนี้ก็ยากมากเลยครับก็
มัน
อยากให้รอติดตามครับ
ตอนนี้ต้องทำถึงไหนแล้วเอ่ย
ค่ะ
ถ่ายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่
อื
ครับยังเหลือเยอะครับพี่
ม เออ
ความจำยังดีอยู่
ความจำในชีวิตจริงดีครับพี่แต่ในเรื่องอะจำไม่ได้พี่
อืมอันนี้
ครับ
แล้วมันยากยังไงอะคะที่บอกมันต้องเล่นเป็นคนจำ
มัน
คือมันก็ยากครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วคนที่แบบแบบอย่างโอได้ตีโจทย์อะไรเงี้ยกับหม่อมก็แบบมันคนที่จำไม่ได้ลึกๆเขาก็จำได้นะพี่มันก็มันก็มีหลายอย่างที่ต้องต้องไอเนี่ยแล้วมันก็มันมี
อืม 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 เออ
detail เยอะครับพี่ในเรื่องนี้
แล้วแบบสับสนนิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้ เนาะ แบบ
ใช่ครับ
เรียกว่าท้าทายอีกบทบาทหนึ่งเลยไหม
อืม
ท้าทายมากครับพี่แล้วก็เครียดด้วยครับก็พยายามแบบตอนเล่นก็พยายามพอ
เออ
cut ก็ต้อง cut ตัวเองอะครับไม่ให้แบบเครียดต่อ
อืม อืมอืมอันนี้
มันมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเครียดกับพี่มันน่ากลัวตอนบทมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีคลายหรืออะไรเงี้ยมันเก็บมา ติดกลับบ้านหรืออะไรยังไงไหมกับการเล่น
ผม ไม่ถึงกับติดกลับบ้านครับแต่บางทีตอนพักหรือว่าอยู่ในกองมันจะเครียดต่อเนื่องครับก็พยายามแบบคัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ออกกำลังกายบ้างหรือว่าวิ่งไปวิ่งมากินน้ำอะไรเงี้ยไม่ให้มันเครียดอะครับพี่
แบบรีแลกซ์อะไรงี้
ถ่ายทำกี่เดือนคะเรื่องนี้
น่าจะสองเดือนครับ
อ๋อ ก็อาจจะได้ชมปีหน้า
ปีหน้าครับ
อืม
รวมแก๊งไปทำบุญกันเป็นไงฮะ
ครับก็
ไปทำบุญ
ก็ได้ไปทำบุญที่สวนผึ้งครับจังหวัดราชบุรีครับก็
อืม
ขี่ขี่
ที่เออ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ไปครับก็เอ่อ ก็ดีครับได้ไปทำบุญกับพี่ๆน้องๆไปกับพี่เวียแล้วก็น้องเคนภูมิฮะแล้วก็พี่ๆผู้จัดการเขาเป็นคนช่วยกันจัดขึ้นมาแล้วก็มีเอ่อ
อืม
พัตโตะด้วยครับน้องพี่บอยใช่
อืม อืม
อยู่ในแก๊งเป็นมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับก็ไปคือเอาเรื่องของทุนทรัพย์ไปช่วยน้องๆพอดีเขามีเรื่องของการทำเหมือนโรงอาหารพื้นน้องๆโอ้ได้ไปเห็นที่นู่นน้องเขาไม่มีโต๊ะอาหารที่จะกินนะครับบางทีเขาต้องไปทานกับพื้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เราก็ไปสร้างโรงอาหารเพิ่มขึ้นให้เขาเขาจะได้มี ได้กินอาหารได้สะดวกขึ้น
อัน อันนี้นาน ๆ จะได้รวมตัวกันทีไหมคะ
อะไรนะพี่ อ๋อโต๊ะผมเป็นผู้ใหญ่ครับพวกพี่ๆผู้จัดการเขาก็แล้วก็มีพี่ๆเอ่อพี่มิ้นผู้จัดการเขาก็จะอยู่ที่ราชบุรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ได้โอกาสไปเจอน้องๆที่นั่นไหมฮะ
น่ารักดีครับน้องๆก็เจอเยอะเลยครับแล้วก็น้องๆก็คุยกับเราไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าน้องๆเขาเป็นชาวเขาแล้วก็เราก็จะสื่อสารกันค่อนข้างยากแต่ว่าก็รู้เรื่องฮะแล้วก็ด้วยภาษากายแล้วก็ภาษาใจฮะ
อืม อ้าวทำไมอะคะ อ๋ อ อ๋อ อ๋อแต่แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบรู้จักเราว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เขาก็เขาก็พอรู้ครับบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อ
จะมีแบบเป็นโปรเจกต์ของตัวเองบุญใหญ่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ืม
ถ้ามีโอกาสแน่นอนครับถ้ามีว่างก็ผมก็ชอบทำบุญทำอะไรก็อยากจะ โอเคครับพี่ยิ่งได้รวมตัวกันอย่างนี้ก็ดีครับ
เห็นมีภาพเซ็กซี่ในริมสระออกมา
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นเป็นภาพหลุดครับผมที่ที่โอไม่ได้ตั้งใจให้มันหลุดออกมา
อ่ะ
โอ้ตั้งใจเอา
ผมไม่ได้อัพพี่ผมไม่ผมไม่ได้อัพรูปนั้นเลยพี่ก็
อ่ะ
ทีมผู้จัดการเขาแกล้งอะไร
อ๋อ
หลายคนก็บอกเออจะมีโอกาสเห็นพวกที่ไปด้วยกันมีการแบบถ่ายแบบร่วมกันหรือเปล่า
อืม
ในอนาคตก็ไม่แน่ครับพี่แต่ตอนนี้ยังไม่มี
อืม อืมคิวอาจจะไม่ได้
อะไรนะพี่ หุ่น firm เหรอพี่
<laughs>
พี่ดูรูปไหนพี่ มันมันก็ประมาณนึงมันก็อยู่ในน้ำอะครับพี่ก็ก็โอเคอะครับมันเป็นภาพเขาโดนแกล้ง
เออ จริงๆเราอยาก firm มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็ชอบอยากจะออกกำลังกายมากกว่านี้
อ่า อืม
โอ้จ๋าขอถามอีกเรื่องนึงมีกระแสข่าวมาว่าเราแบบไม่ได้อยู่กับพี่เอแล้ว
จ้า อ๋อฮะไม่จริงครับผมก็พี่เอก็ยังเป็นผู้จัดการเราอยู่ครับ
เป็นไงครับมันมีกระแสอย่างนี้มาตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อผมก็ไม่ไม่ซีเรียสนะครับก็ก็ยืนยันได้ตลอดครับพี่
กับพี่เอที่สัญญาตอนนี้ไปกี่ปีแล้วครับ
ผมไม่มีสัญญากับพี่เอนะครับผมว่าพี่เอสัญญาใจครับพี่ครับ
อืม อืม
ก็คือเรา
ก็ยังอยู่กับพี่
มั่นใจ
อยู่กับพี่เอครับ
เนาะ
ยังเป็นหมด
เรียกค่อนงานอะไรอย่างเงี้ยให้ปกติ
ปกติครับปกติ
งงไหมครับกับกระแสข่าวที่ว่าเรากับ
ไม่งงหรอกพี่บางทีก็
เออ
ไม่ได้รักกัน
มันก็มีเรื่อยๆเนาะ
บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะมีข่าวเข้ามาผมก็ไม่ไม่ไม่เครียดครับพี่ยืนยันได้
อ่า
ก็ยังเป็นสัญญาใจอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาใจครับผม
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะโอ้อาคืนครับผม